สบายดีป่ะลุงผมพอบตอนน้องมอสคือเก่าลุงเอ้ย
ใส่ทางมัน
เสพน้อยมันลุงกินข้าว
สบายดีพี่น้อง คุณป้าลุง
พี่พี่มานั่งพี่
สบายดีป้าลุงเลย
ใบ ดาวลูก
โอ้ยเป็นตะแพงเคยป่ะลุงเอ้ย บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดกินข้าวกินข้าว เพิ่นกำลังกินข้าวป่ะลุงเอ้ยมื้อนี้เฮ็ดทางเฮ็ดทางอยู่บ้านน้องมอสป่ะลุงเอ้ย แม่น้องมอสก็หากมาเฮ็ดทางหิวข้าวเพิ่นก็เป่าปิ้งเอ้าปิ้งตับมากินป่ะลุงเอ้ย
ติดตับหมูมาก่อนน้องบี
ปิ้งตับหมูมาป้อนน้องบี้ป่ะลุงเอ้ย <coughs> บี้ก็จะบังปลาลุงตี้
ก่อนตัวแสบ ตัวแสบก็เป็นวัด
ตัวเสพเป็นวัดเพิ่นว่าปลาลุงเอ้ย เอา ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นกินข้าวสั้นแม่แม่ให้แม่กินเบิดได้ เอา แล้วมันลุกบ่ได้
โอ้ย
ไปกินข้าวปลาลุงเอ้ยกินข้าวแล้วก็สิแม่นว่ากินข้าวแล้วก็สิได้ลงคือเก่าปลาลุงเอ้ยลงเห็ดทางปลาลุง
เฮ็ดคือเก่า
แม่น ลงเห็ดทางปลาลุง ทางเป็นคุมเป็นนอแห้งเลยพอบ้านประกาศลงเห็ดทางปลาลุง
น้องบีอย่านอน
<coughs> น้องวี่บ่นะบ่นอน มื้อเช้านี่น้องวัดก็ลงเห็ดน้ำบ่ลุงเอ้ย ตอนนี้เรากินข้าวเพราะน้องมอสน่ะอยู่หน้าเพิ่นบ่บ่เข้ามาซ้ำบ่ลุง เพิ่นบ่ได้เข้ามา อืมทางนี้น้องเยี่ยมบ่ลุงเอ้ย <coughs> ลมขนาดบ่ลุงเอ้ยมื้อนี้
น้องบีเอามาเลยจอกนะ จอกน้ำหอดนะ
น้องเยี่ยมเพิ่นเสียดยางบ่ลุงเอ้ยบ่ฮู้นำเพิ่นโอ้ยลม
เปิดหูก็เก่า
ลมแห้งขนาด น้องเยี่ยมกำลังตำยังไงล่ะบ่ลุงเอ้ย ย้อนมือตำตำกับปุ่นคือเก่านะ อืมบ่ลุงเอ้ย น้องเยี่ยมตำกับปุ่นบ่ลุง
แบบกะมืดเลย
ใส่ผงนัวบ่ลุงเอ้ย
บอกกะเบิด
อืม ปลาตัวห่วยไอ้ดอยน้องเยี่ยมใส่เบิร์ดคือสิโพท็อกบ่ลุงเอ้ย น้องเยี่ยมก็สิตึงแค่นี้นะ
ใช่แหละมะนาว
ตำกับปุ่นบ่ลุงเอ้ย <coughs> อ่าใส่บักนาวบ่ลุง เอาสมเด้อ พระเจ้าก็กินเบิร์ดบ่ทางเยี่ยมเฮ็ดเบิร์ดกินให้เบิร์ดเด้อ เพราะว่าน้องมอดไปกินเตียวมาบ่ลุงเอ้ยไปกินเตียวถั่ว เตียวมาแล้ว เลยบ่ได้อยาก
ผมไปทายที่เดียวกินเยอะ
<coughs> ฮะ
เคยทายที่เขาไปกินเยอะ
บ่ น้องเยี่ยมลงมือตำ ปุ่นถือกินบ่ลุงเอ้ยตำกับปุ่นว่านว่านนี่ก็ตำบ่
แม่
เมื่อวานนี่น้องวัดมาบ่ทันบ่ลุงเอ้ยเพิ่นตำกินก่อน
แต่ว่าบ่ได้กินจะข้ามเมื่อวาน
<coughs> เนาะแต่ว่าบ่ได้กินจักคำหนึ่งเยี่ยมมา
บ่อยาก
บ่อยาก มื้อนี้กินให้เบิดได้อซะ
จัก
เอาจัก หมดแล้วกินให้เบิดแล้วน้องเยี่ยม ตำ ตำ ตำก็ตำกระปุ้นกินให้เบิดแล้วตำเองกินเองแล้วกินให้เบิดแล้วตำเอง
อืม
ไป
เอา
กูให้
เออบ่ได้กินให้เบิด
อืม
กินตำกระปุ้นแล้วก็สิได้ลงเห็ดทางบ่ลงน้องเยี่ยมสิลงว่าแมลง
จัก
ผู้บ่าวหลายได้
อืม อยู่ได้
ชอบกูว่ามันพูดไปทางว่านะ
ลงเห็ดได้ สิลงอยู่บ่
โอ้ยสบายนะสิไดีมีจะคนเลย
สิลงอยู่ซะ
อืม
น้องเยี่ยมบ่ลงบ่ลงเขาบ่ลงกับแม่น้องมอสแต่ลงแมลงสิลงบ่ น้องเยี่ยมเอาแสบหน่อยบ่ลงไปแมลง โอ้ย
ของป่านบ่หาย
น้องเยี่ยมหายไปดิบ่ลง <laughs> ตามกกแตกซะเนาะน้องเยี่ยม
เออ บ่หาย อืม
แสบแสบที่มึงอ่ะ
น้ำมดเนี่ยน้ำแบบอัน ในภาพหามาเสียได้ป่าหนังน้ำพวกเสียงมด
ที่มึงอ่ะน้องเยี่ยม
น้ำไปน้ำห่อนเนี่ยขอขิด
แสบแสบลุงไอ้เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดกินนะปะลุงแสบแสบเออตอนนี้กำลังกินปะลุงเอ้ยแสบแสบ
ไป ลูก
แม่ยักษ์ก็อยู่แม่ผมยักษ์ไปผม
นี่กินอย่าง
เออจำหน่อยโอเค เอาเลยกินเลยลงมือ
สบายดีพี่น้องอีกครั้งเนาะ
<coughs>
อะไรมอด
เอาเลย
มอดแม่ไปเบิดปะนี่
โอ้ยบ่อยากขออนุมัติกินอะไรมันแล้วปะลุงเอ้ย เพราะว่าประกาศปะลุงเอ้ย ประกาศลูกเห็ดคนทางปะลุง
กินมาเนาะ หมักกระปุก
แซ่บบ่น้องบี้คุณน่ะบี้ คุณน่ะปะลุงน้องบี้กิน เป็นตาแซ่บแซ่บบ่ ยกโป้ยกโป้ ยกโป้พุ่นน่ะ ยกนิ้วซี่นะเป็นยกโป้ยกนิ้วซี่
น้องบิ๊
แซ่บบ่น้องเยี่ยม เพิ่นนายกคิวเดียแซ่บเยี่ยมมาไปเลย ตำเองแซ่บเอง
แซ่บขนาดพี่น้องเลย
ลุงวัน ลุงวัน ก็เป็นอันบอลมันลินนะ
เรือ
รถ
โอ้โหเอ้ยถ่ายใหม่บ่
อีพ่อบอกให้เป่งเอาอีพ่อ
น้องบี้น้องบี้ทำอะไรเอ่ย
น้องบี้กินนะนะปะลุงไอ้เป็นตาแซ่บขนาดน้องมอสบ่อยากกว่าน้องมอสทางไอ้มาจะกินเพอปะลุงไอ้
อ่าได้ที่เปิดอันนี้น้องเยี่ยม
กูกินให้เบิดแล้วน้องเยี่ยม
น้องบี้อย่าเห็นนะ น้องเยี่ยมน้องบี้
น้องเยี่ยมตั้ม น้องเยี่ยมกินให้เบิดปะลุง ลุง เป่งเอาเลยน้ำมันเครื่องให้รถคันนี้นะเป่งเอารถน้ำมันเครื่องรถคันนี้นะ เอ้ยพอเป่งเอารถพอวะ
มาตั้งขับปุ่นหมูกินบ่
<coughs> มากินตั้งบุญ
แต่ฉันกินข้าวกับยัง
เขาเห็นยังกินเถอะผู้เพจผู้ตั้งนะ
เป็ด
ฮะ
เป็ด
ยังเผ็ด
ปิ้งเป็ด
เออ โอ้ไปขาเป็ดนะ
เงินรวม ซื้อเป็ดตัวหนึ่ง
เออ เจ้าก็ออกบ่
อ่าอยู่ที่นอน
อ่าเยี่ยม
จอด
จอด เฮ้ เฮ้ เยี่ยมเอาไหม เยี่ยมเห็นที่นอนมาบ่ลุงเลย
พันหนึ่ง
เดี๋ยวมาเอามาเรียกให้ไป
จอดอันนี้ว่าจอด
มาพี่ มาพี่
มาจะถามลูก
มาถาม
พี่น้องเอ้ยน้องเยี่ยม
เดี๋ยวที่นอน
เฮ็ดที่นอนพี่น้อง อันเพิ่น
ไปเอา น้องเยี่ยมลงมาไหมมาเลือกกันไหม น้องเยี่ยมอยากได้ที่นอนบ่ลุงเลย บอกพูด <laughs> กำลังกินตากับพุ่นให้รถที่นอนมาน้องเยี่ยมอยากได้เหมือนว่า ฟ้าคือมันใหญ่แค่บ่แพงบ่ อันละพันน้องเยี่ยมอาจจะได้ อันละพันหนึ่งบ่ลุงเลย เงินเงินบ่พอ มันอันใหญ่บ่ลุง น้องเยี่ยมยังกินกับอันไหนอยู่ มีน้องมดมาเลือกให้บ่ลุง เอา
ได้อันรุ่นน่ะ เรื่องมันทำอะไรนี่เยอะ เท่าไหร่
น้องเยี่ยมมาเลือกแม่ น้องเยี่ยมยังบ่มาไปลงกินกับปั้มกับปุ่นก่อนตั้มกับปุ่นแซ่บน้องเยี่ยมมา อ่ะอันเท่าไรอันอันใหญ่ๆนะ อันใหญ่อันไหน ตัวนี้อันเท่าไรสัเนี่ย
สามพันก็มี สองพันหกก็มี
แค่นะครับนี่
ตัวนี้นะพันเอ็ด
พันหนึ่งก็ได้
ได้อยู่ดอกเอามาเอา
แต่เชื่อซะ
เอาสีหยังก็เดียวกันนี่
พอเอาอันที่ใหญ่ในแม่สูง
นอนได้จะคนเองนะ
ว่ายคือออกมามันก็ทำนี่แหละ มันพับ
อืมน้องเยี่ยมยังบ่มาไปลงไง มันมาแล้ว
มาสีได้
น้องเยี่ยมเลือกเอาเลย
จับคองเพิ่น
อันบ่ อันนี้นะอันเท่าไรจ้ะนี่อันนี้นะนี่นี่นี่
เอออันนี้นะพันเอ็ด
โอ้พันเอ็ด
เอฟหลุด
พันหนึ่งพันหนึ่งได้เนาะ
เพิ่นหลุดให้พันหนึ่ง
เออเอาต้นเลียสีนี่แหละงามนี่นี่นี่
สีได้
นี่น้องมอสหมักสีนี่ปะลุงไง
สีนี่บ่
เดี๋ยวถามถามถามน้องเยี่ยมก่อนพอน้องเยี่ยมจะได้
แต่ว่าทำไมทำไมต้องวัดมาที่นี่
แต่สำหรับน้องมอสหมักสีนี่ปะลุงไง เอาไว้พ่อนะ คุณนะปะลุงยิ้มเปื่อยเปื่อยวางนะแม่น้องมอสเห็นได้แม่น้องมอสเราจะพังน้องเยี่ยมอยากได้ มาบ้านนี้น้องเยี่ยมเลยจัดเลยปะลุง
ที่ได้เนี่ย
นี่นี่สีนี่ตัวตัวละจัดน่ะน้องเยี่ยม
มึงวัดมาที่นี่
นี่เนาะ
เอาสีไหนแล้วแต่น้องเยี่ยมแล้ว
เออที่นี่แหละ
นะน้องเยี่ยมเอาสีคือของน้องมอส
มึงวัดก็ที่เอาบอก
บ่แล้วอันเดียวแล้ว
สองอันบ่
เอาเดียว
เดียวปะลุงไง
วันจะสิบสองเด้อ
คือช่อง <laughs> ที่เป็นเพิ่นแถมให้อันหนึ่งนะ เพิ่นน้องเยี่ยมเอาสีนะลุงไง บ่อันพันนั่นแหละ
ก็เงินไม่ใช่เงินบ่พอ
เอาอันเดียวอันเดียว
ต้องกดเชิญหัดเลย
อืมได้แล้วปะลุงไงโอ้อัน โอ้อืมปะลุงน้องเยี่ยมทับน้องเยี่ยมเลยปะลุงไง
เพิ่นย่อให้ ไปเรื่อย
น้องเยี่ยมเลี้ยวไหมฮะจับเลยเนี่ยเลี้ยวไหมฮะ ตกลงไม่ได้กินตำกระปุ้นไปเลย
ย่อไปเองก็ได้
โลดไปโลดมันเบาอยู่ดอก
เลย ย่อไปโลดเราอะเราให้ย่อไปเลยอ่าตบลุงไง น้องเหยียบเห็นที่นอนซื้อที่นอนไปนอนซะก่อนน้องเหยียบว่ะ คุณนะ <coughs> ภาพเขาภาพแบบภาพ บ่ได้เงินให้ลาเลยบ่นี่
เงินเดือน
ได้ที่นอนละมาเลยปลุงไง คุณนะ น้องเก็บที่นอนลุงไง ทางนั้นลุงคนเลยไม่
พันหนึ่ง
สีสีอันนี้เลยปะลุงเอ้ยง่ายยืดจ้ะแม่ สีนี่ปะลุงเอ้ย พันเอสปะลุงพันเอสหักแม่น้องมอสตัวพอดีได้พันหนึ่งปะลุง
เอิ้นพันเอสพี่น้อง
เพิ่นเอิ้นพันเอส
แม่แม่ลุงวัดว่า
อืม
มีเงินพันเดียวหนึ่ง
เสียหน่อยไปเถอะ
ลดหายได้บ่ได้อยู่เพิ่นว่า
อืม
อันพ่อค้าก็ใจดีขนาดพี่น้องเลย
แม่นพ่อค้าก็ใจดีขนาดแม่น้องมอสว่าปะลุงเอ้ย
แม่ลุงวัดก็ เงินก็บ่รวมมาหลายเนาะพี่น้อง
แม่นเลยอะปกติน้องมอสจะได้อันใหญ่บ่แล้วปะลุงเอ้ยครับบ่มีเงินบ่ลุง
ปกติก็แม่ลุงวัดก็บ่ได้นอนที่นอนจักเทื่อหรอกพี่น้อง
แม่น
บ่เคยนอนจักเทื่อที่จะนอนสาด
อืมแม่นนอนสะอาดแม่น้องมอสว่ะบ่เคยนอนที่นอนจักเทื่อ มื้อน้องเยี่ยมอยากได้ที่นอนเลยจัดซะน้องเยี่ยมก็ <coughs> เอาไป
มาลูก
เอาข่าวเลยน้องเยี่ยม เป็นน้องมอสอาจจะได้อันใหญ่พอแล้วมันยังนุ่มพอลุงเอ้ย ไอ้ก็มันบ่มีเงินเลย อดไปก่อนซะพอลุงเอ้ยขาบาทมีเงินอย่างสิเอา บาทรวยซะก่อน <laughs> อันบักใหญ่น่ะไปตานุ่มพอลุงเอ้ย เยี่ยมกำลังเอาเข่าพอลุงเอ้ย
เอาไปพี่
เอาเข้าวันนี้น้องมอสขอลาไปคลิปแบบปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสในเด้อปะลุงถ้าพอคลิปหน้าปะลุงสบายดี